ขั้นตอนการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรก เครื่องมือที่ใช้งาน
สวัสดีครับ หลังจากที่เราเตรียมเครื่องมือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ เราเริ่มเปิดฝากระโปรงนะครับ หลังจากเปิดฝากระโปรงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเอากระปุกนะครับ เพื่อที่จะดูดน้ำมันเบรกออกนะครับพี่สาธิตครับผม นี่กระปุกฝาน้ำมันกระปุกของน้ำมันเบรกนะครับ เรา เมื่อเราเตรียมความพร้อมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาขวดนะครับ เราเอาขวด เริ่มดูดน้ำมันเบรกออกนะครับ ด้วยการบีบไล่ลมนะครับ บีบไล่ลมนะครับ เมื่อเราบีบไล่ลมนะครับ น้ำมันเบรกนะครับ มันก็จะเริ่มไหลลงมายังที่ขวดนะครับ เราต้องให้ขวด ที่เราไล่ลมนะครับ อยู่ต่ำกว่า
บีบก่อนบีบโอเค
กระปุกน้ำมันเบรกนะครับ เห็นไหมครับ
แบบเลย
ถ้าเกิดเราสังเกตเห็นนะครับ มันก็น้ำมันเบรกมันก็จะเริ่มไหลลงไหลลงไหลลงเรื่อยๆนะครับ จนกว่าน้ำมันเบรกในกระปุก จะหมดนะครับผม ขั้นตอนที่2นะครับ เราเอาน้ำมันเบรกที่เราได้เตรียมไว้นะครับ เติมเข้าไปยังกระปุกน้ำมันเบรกนะครับ มายังเส้นแม็ก นะครับผม เห็นไหมครับ เมื่อเราเติมจากที่เราเติมน้ำมันเบรกใหม่นะครับ เข้าไปยังกระปุกเบรกนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้เนี่ยเรามาดู ล้อนะครับที่เหมาะสมในการที่จะ ไล่ ตัวน้ำมันเบรกก่อนนะครับเราพยายามเลือกที่ล้อที่ไกลที่สุดนะครับสาเหตุที่เราต้องเลือกล้อที่ไกลที่สุดเนี่ยก็คือ เราจะได้ไล่น้ำมันเบรกเก่านะครับ ให้ออกให้หมดเพื่อจะให้น้ำมันเบรกใหม่เนี่ยเข้าทำงานแทนที่นะครับผมตอนนี้นะครับ ในขั้นตอนนี้เนี่ย จากรถคันนี้นะครับเราเลือก ขั้นตอนถัดมานะครับหลังจากที่เราเลือกล้อได้เป็นล้อหลังซ้ายแล้วนะครับ หลังจากนี้เนี่ยนะครับเราต้องเตรียมเครื่องมือประแจนะครับ บล็อกเพื่อจะขันล้อนะครับเบอร์19นะครับ1ตัวนะครับ แล้วก็ ไขควงปากแบนนะครับ ไว้1ตัวสำหรับเพื่อจะแกะ ล้อนะครับ เมื่อเราแกะ ตรงที่ฝาครอบ น็อตเรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มวิธีการเริ่มถอดล้อนะครับเราถอดน็อต ตัวแรกออกนะครับหลังจากนั้นเนี่ยตัวถัดมานะครับเราต้องถอดตัวที่ทะแยงนะครับ น็อตตัวที่ทะแยงนะครับเพื่อจะเป็นสมดุลกันนะครับผม เมื่อเราคลายน็อตทั้งหมดแล้ว ออกรวมๆออกทุกตัวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้แม่แรง ยกรถขึ้นนะครับผมพร้อมกับ เราเอาขายัน นะครับ เมื่อเราขันน็อตทางด้านซ้ายนะครับล้อด้านซ้ายเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเรามาคลายน็อตล้อด้านขวานะครับออกจากที่เราคลายน็อตทั้งสองล้อนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะใช้แม่แรงเพื่อจะยกรถให้ลอยตัวนะครับผม เมื่อรถลอยตัวได้ระยะพอสมควรนะครับเราจะใช้ขาอย่าง นะครับไปค้ำที่คัสซีรถ ทั้งสองล้อนะครับ ก็ตักก่อน หลังจากนั้นนะครับเราเริ่มถอดล้อนะครับ เอาท่านรอง หลังจากที่เราถอดล้อออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราเอาล้อนะครับไปค้ำที่คัสซีเพื่อความปลอดภัยในการทำงานนะครับเผื่อเกิดข้อผิดพลาดใดๆล้อ
ระบบเบรกนะฮะ คืออันดับแรก ใช้ประแจเบอร์10นะฮะใส่ตรงที่มันจะมีรูระบายอากาศตรงนี้ข้างใต้ตรงนี้ มีรูระบายอากาศของน้ำมันเบรกเวลาเราไล่ฟอง มันจะมีรูไล่อากาศนี้เราก็ใช้ประแจเบอร์10นะครับใส่ลงไปก่อน ฮะ ใส่ลงไปก่อนแล้วก็เอาท่อที่จะไล่ฟองอากาศเพื่อให้ฟองอากาศกับน้ำเบรกที่ว่ามีฟองอากาศไหล ออกจากท่อลงสู่ขวดที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ เมื่อเราบอกว่า ให้ย้ำเบรกสัก 7-8 ครั้งแล้วก็เหยียบค้างเอาไว้เราก็จะคลายน็อตตัวนี้คลายน็อตตัวนี้ออก แล้วก็ให้น้ำมันเบรกที่มีฟองอากาศด้วยออกข้างนอกแล้วก็เราก็ ขันกลับอีก ทำแบบนี้ประมาณสัก 3-4 ครั้ง จนกว่าฟองอากาศในน้ำมันเบรกของระบบน้ำมันเบรกเนี่ยออกหมดจนเหลือ
หลังจากนั้นนะครับขั้นตอนนี้เนี่ยเราขึ้นมา เหยียบ คันเบรกนะครับ 7-8 ครั้งนะครับ ในรอบสุดท้ายนะครับ เราสตาร์ทเครื่องนะครับเพื่อจะให้ปั๊มทำงานนะครับ แล้วเราก็ ย้ำเบรก อีกแบบนี้นะครับในรอบถึง2รอบนะครับ เพื่อจะไล่ลมออกให้หมดนะครับ ที่เรากำลัง ไล่ลมอยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราต้องคอยระวังนะครับตัวน้ำมันเบรกด้วยนะครับผมอย่าให้มันขาดกระตุกออกไปนะครับ เมื่อน้ำมันเบรกมันลดน้อยลงไปนะครับเราก็คอยเอาน้ำมันใหม่เนี่ยเติมลงไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อดำเนินการนะครับในช่วงล้อด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะครับก็ประกอบล้อทางด้านหลัง กลับเพื่อจะไปทำที่ล้อหน้าในลำดับถัดไปนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็มาทำการไล่
การไล่ฟองอากาศของ จากระบบของน้ำมันเบรกเมื่อ จะใช้ประแจด้านหน้าเป็นดิสเบรกใช้ประแจเบอร์ 8 นะครับใส่เข้าไปก่อน ตรงที่น็อตสำหรับคลายเกลียวนะฮะตรงที่ไล่ฟองอากาศแล้วก็สวมท่อ จะให้ฟองอากาศกับ น้ำมันเบรกออกนะครับ เกียร์ก็ วาง ตั้งเลย
ยืด
ย้ำ เยี่ยม ย้ำ
สวัสดีครับกับผมเป็นตัวแทนของกลุ่มที่1รุ่นตรรุ่นที่6/2560 คลิปนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของการ ปฏิบัติการเรื่องเครื่องล่างของรถยนต์ในเรื่องของการถ่ายน้ำมันเบรก สอนโดยอาจารย์สมพรอาจารย์จบ วิทยาลัยสารพัดช่างจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับสำหรับวันนี้ขั้นตอนปฏิบัติก็ได้เสร็จสิ้นไปแล้วตามคลิปที่ทำไป ถือว่าเป็นวิทยาทานในการ ใช้รถของทุกท่านนะครับถึงจะไม่